เฮียมึงดูต้นไม้ มีต้นไม้แล้วนะบ้านเราอ่ะ
อ้าวเวลสี่แล้วเหรอ
ต้นไม้ใหญ่ มึงดู มีต้นไม้มีหินด้วยน่ะ โอ้โห
เอามาให้ปิดตัวเองยากหรือว่าเอามาให้เขาเล่นหรือว่าไง
เฮีย อะไรนะต้นไม้นะ
ใช่
ต้นไม้นี้เหรอ
ใช่ไหนลองวางแผนการไหน
อ่ะ สมมุติเขาระเบิดบ้านปั๊บขึ้นมาซ่อมซ่อมบ้าน
ปั๊บเขา ทำได้เหรอ
ซ่อมได้ครับ
ตรงเนี้ย
ซ่อมได้ครับ
ไอไอต้นไม้อะไรอันนี้ไม่เท่าไหร่หรอพี่แล้วไอ้นั่นคืออะไรนะตู้ฮอทดอกอะ
ซ่อมบ้านครับ ตรงนี้เอาไว้ซ่อมบ้านครับน้อง
รอบบ้านครับแล้วพับเขามาชุบตรงนี้ครับ
ตู้ตู้ฮอทดอกไว้ทำอะไร
อ่ะชุบ
<laughs> งอมครับ
ก็ก็
โดนตีในรัง
ก็ก็ซ่อมบ้านครับพอซ่อมเสร็จก็ปิดประตูครับ
<laughs>
แค่นี้เอง
โดนตีในรังครับ
ไม่มีอะครับ บ้านของเราครับ ล็อกไปแล้ว อันนี้เขาขายอะไรกันอะ อันนี้เขาขายอะไรกันอะ
ไหนมันใส่พ็อปได้อีกปะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไหน กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยมา
กูไม่ได้
เอามาทำไมเ
เพื่ออะไรเนี่ย
กูไม่ได้นี่อ๋อ
อามาเพื่อจุกเหรอ
กูว่า กูว่าอันนี้ อ๋อ มึงดูนะ พอเรามานี่เสร็จใช่ไหม แล้วจังหวะเรายิงเว้ย กูอาจจะใช่แน่เลย กูว่ามันน่าจะต้องใช่อะ <laughs> กู
มายิงตรงนี้แน่นอนเลยนะเออ
อันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ได้อยู่นะ
เอาแล้วก็มีตัวอันนี้คืออ๋อตู้ตู้โค้กเหรอ อ๋อ เอาไว้ เอาไว้แบบหิวโค้ก
ชุบร้อยชุบร้อยอันนี้คือชุบร้อยอันนี้คือชุบร้อยนะอันนี้
ชุบร้อยอันนี้ชุบร้อยเออ
มีป้ายอันนี้เนี่ยมันเอามาให้ลกบ้านเว้ยเอาจริงๆนะเนี่ย
ไหน ไอ้ป้ายนี้เหรอ
เอออันนี้คืออะไร
อ๋อป้ายป้ายนี้ไง ไอ้พาสมมุติว่า อ่ะเดี๋ยวกูบอกนะ ไหนวะ รถมันอยู่ไหนวะ
มันคืออะไรก็ไม่รู้
เออเอออันนี้ดีอันนี้ดี
อ่ะสมมุติใช่ไหมไอ้ไอ้โก
อันเนี้ยอันนี้เห็นด้วย
มึงอยู่คนเดียว แล้วพอมึงหนีตำรวจเข้ามาตำรวจตามเข้ามาปั๊บ
เป็นไง
มึงเข้ามาตรงนี้เสร็จ
ผีโอ้แล้วต้องวนด้วยเหรอ
โอ
มึง้เออวนแล้วมึงก็ซ่อมรถเลย
โอ้โห
อุ้ยเป็นไงพี่
เออซ่อมรถเสร็จ
เหมือนเหมือนเขาวิ่งมาเขากระโดดมาได้เลย
กู เหมือนคิดมาแล้วจากอนาคต
เออแบบหลายหลายอย่างอ่ะเยอะอ่ะเวลาแบบ
อุ้ย
สมมติมึงจะพาเบิกลงเบิกรถกว่ามันจะทะลุมาอะไรเงี้ย
ไม่อันนี้คือพี่หยิบใส่เองเหรอ
อะไรนะ
อันนี้คือพี่หยิบใส่เองเหรอ
พี่ไม่ทำไอติมมันทำไอติมมันเป็น
แล้วเขาเอาพ็อปกันมาจากไหนวะ
ก็อัพไง แล้ว
อ๋อ
ไม่ไม่แล้วแล้วตู้ตู้เนี่ย
ส่วนไอ
ไอ้ตู้นี้เพื่ออ๋อชุบร้อยใช่
ชุบร้อย ร้อยจัดอ่ะ
อันนี้ชุบ
ไม่ใช่
ร้อยจัดเลย
ร้อยอันนี้ชุบร้อย
ใช่
ชุบร้อยจัดเลย
เลย
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ชุบร้อยจัด อันนี้ชุบร้อย อันนี้ตู้ชุบร้อย
ไหนมีมีอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่น่ามีแล้วกูเห็นข้างหน้าบ้านก็น่าจะแปดอย่างแล้วอะ
เนี่ยผมผมว่าเอาอะไรมามากั้นตรงนี้ให้ไหมให้แม่งเข้า
ตรงไหน
ไม่อันนี้ก็เพิ่มปะเนี่ยทีมเนี่ย
ยากยาก
เจอตรงนี้เหรอ
เนี่ยเนี่ย ทางเนี้ยให้เออให้แม่งเข้าวิ่งเข้ายากๆให้เข้ามาอะไรแบบ
เอาไว้กักศพอะแต่ส่วนมากเราจะโดนตำรวจกักเองนะเว้ยตรงเนี้ยเห็นตำรวจมันชอบเอาศพเรามา
ใช่ใช่เอาไว้กักศพ
คือคือถ้ามึงกักในนี้ใช่ไหม
กักเว้ย
แล้วถ้าเข้ายากๆอ่ะมึงคิดสภาพถ้าสมมติว่ามันทะลุเข้าไปชุบเพื่อนได้ปิดตัวชุบยากจัด
ก็วัดกันไปเล ย
น่าน่าจะเปลี่ยนจากบันไดเป็นลิฟต์เนาะจะได้โดนผิดตัวช่วยอะ
หาไอ้กูเอาไอ้ไอ้ไอ้แผ่นป้ายดำๆมาขวางตรงนี้ดีป่ะแบบให้ขึ้นบ้านไม่ได้
ไม่ พี่ แล้วมันเออใช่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 กระโดดอ่ะให้มันต้องกระโดดแล้วรอเมะเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
เออ
ใช่นะ
เอออันนี้จริงนะพี่เกต
เออเนี่ยขวางตรงเนี้ยขวางตรงเนี้ยน่ะตรงนี้ด้วยน่ะทางเข้าตรงเนี้ย
จริงนะ ไม่แล้วข้างบน
แบบ
ไม่
มันวางวางเสาไฟไม่ได้เหรอพี่ให้มันปีนขึ้นได้อะเนี่ยข้างบนเนี่ย
แบบไว้รอดักยิงเงี้ยเนาะ อะไรนะ ทำไมนะ
ผมนั่งคิดอยู่เมื่อคืนอ่ะเนี่ยหาอะไรมาสอยฮอให้มันสูงกว่าเนี่ยเข้าใจไหม
ใส่ฮอให้สูง
เหมือนแบบมันปีนขึ้นได้สูงสูงนะแล้วมันขึ้นได้ทางเดียวอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนเราเพิ่มระยะให้ตัวเองอะพี่
ใช่
เก็ตปะเหมือนพี่หาอะไรสูงๆมาแล้วเราก็ปีนขึ้นเพื่อเราเพิ่มระยะในการยิงฮออะ คือถ้าเรายิงอย่างนี้มันยิงไม่ถึงไงพี่
บวกห้าไง
อืมมีกี่คนเออ
บวกห้ามีมีสามคนแล้วไม่ใช่เหรอแก๊งเราอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่สามละ
เฮ้ยกูจะเอามาเอาของเนี่ยเอามาเอาเกาะ เอาของกัน
พี่เกตมีเพนไหมอ่ะขอเพนหน่อยดิ
พิมพ์ในตู้ไงเอาไปเลยแล้วก็พิมพ์บอกติ่มมัน เกาะมีห้าพันตัวพอสู้กับแก๊งอื่นได้ป่าวะเนี่ย
สวยมีแค่ห้าพันตัวสวยชิบหาย กระสุนมีสองร้อยสิบเองเหรอโอ้
ใช่
สวยแล้ว
ไหวอยู่
แคป A ทำไอ้ทำไมแคป B มันดูเฟ้อเฟ้อ
ไม่เป็นไรเฟอร์นะ
แคป B ดูดิ
เออ
คนส่งเยอะไง
สี่พันกว่า
กูแต่ของกูส่งแคปดีเยอะสุดนะเว้ยเพราะกูรู้ว่าแกงต้องใช้กูเลยรับมาให้
แคป B แม่งเฟ้อสุด
แล้วไอ้แกง
หรือมึงรอ หรือหรือมึงรออีกสองวันไหมล่ะสองวันเผื่อมึงจะมีฮอกันก็ได้นะ
ว้าย
ว้า ย มีฮอเลยเหรอฮอมาเอามาทำอะไรเออถ้ามีฮอมันมี snipe นี่
ใช่
เป็นไนเปอร์ไง
สวย
หอไม่เท่าไหร่อะสไนอะโกง
แล้วเอา snipe ไปเล่นบนเขาดักยิงตำรวจเงี้ยซุ่มยิงโอ้โห
มันจะกลัวมันจะพับไม่ได้อะดิสไนอะ เพราะปกติสไนที่มันตั้งบนเขามันจะพับแป๊บเดียวเลยนะพับเก็บพับเก็บพับเก็บ
กินนะคะ
โอ้
มามีแต่ดีกินนะ
โอ้อะไรเนี่ย
แบ่งกันกินสับปะรดไง
สับปะรดเหรอ
ใช่แต่ดีแบ่งกันกินนะ
จ๋า โอเคค่ะ
แบ่งกับมามีกับเดดีกินนะ
ได้ค่ะ
ทำยังกันนะคะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
บายบายบาย
ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส มันมันลอย
เอามาให้สวยเฉยๆผมว่านะ โอ้ชุบร้อยนะ ตรงไหน
เออมันขึ้นได้หมดเลยนี่หว่า เอ้า แต่มันทำไมมันลอยวะ มันต้องติดพื้นไม่ใช่เหรอ เวลาเราโดนบุกบ้านเงี้ยเนาะ
มีมีร้านไหนโดนไหมมีร้านไหนโดนไหม เดี๋ยวได้ ไปหัวใจก็ได้พี่
ไอ้กฎ กฎของสภามัน
ไม่ขัง
airdrop มัน airdrop นะมันสามารถมีเรื่องกันได้นี่ใช่ป่ะ
ใช่
ร้านใหม่มีคนดูอย่างร้านไม้อะ หอยอะโอเค
ไปไปไปรักหน่อย
มึงอันนี้คือร้านหอยใช่ไหมร้านเนี้ย
ไปต่อไปต่อไปต่อ
นั่นเรียกกันร้านหอย
กูชอบลืมร้านหอยกับร้านเนี้ยร้านเนี้ย
ร้านบนร้านบนเลยร้านชอบมาร้านบน
ไม่อันนี้จริงๆ
อะไรนะ
ร้านหัวใจ
แล้วต้องร้านเนี้ยต้องเป็นร้านหอยร้านนู้นต้องเป็นร้านไม้
ไม่ใช่ไงอันนั้นอ่ะกูก็เรียกร้านไม้นะถ้าที่นู่นอ่ะไม่ใช่ร้านหอยนะ
ใช่ ใช่
ใช่
เออกูก็ไม่รู้
อันเนี้ย
ผมว่าที่นี่มัน
เหมือนกันนะ
ร้านหอย
น่าจะเรียกเรียกผิดกันนะอันนี้ต้องเป็นร้านหอยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ร้านร้านกลางก็เหมือนกันร้านกลางอ่ะคือตรง
ร้านกลางคือต้องเป็นโรงพยาบาล
อันนั้นอันนั้นอ่ะคือคือร้านไม้เพราะมันอยู่ใกล้กับไอ้โกดังไม้ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่
แพ็คสามพันใครเติมไปซวยขายของไม่ออกไอ้เหี้ย
จริงจริงจริง
ต้องได้เงินสดมาไม่ก็เป็นรถมาถึงจะคุ้ม
ทำไมขายอะไรไม่ออกอ่ะมันได้อะไรบ้างวะ
ได้พูโตแปดสิบอันพี่จะนั่งขายไงหมด
ฮะ
กระ ถ้าได้กระสุนมาโอเคแต่ราคาก็ตกอีกสี่ร้อยห้าสิบแม็ก ก็ตกสิบล้านกระสุนนะขายออกเกาะ ขายออก ไวเบฟ้านี่ใครจะไปนั่งขาย ดาร์คีอะพี่เลดคีนี่